คิดดีพูดดีทำดีเป็นศรีเป็นพรสูงสุดไม่มีพรเทพพรมนุษย์เปรียบประดุจความดีที่เราทำเอง สวัสดีครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้นะครับ อี พี ที่ ห้าสิบเอ็ด นะครับ ก็ขอ สร้างคอนเทนต์วันว่างๆในปีใหม่ นะครับหลังปีใหม่มาแล้ววันนี้วันที่สองแล้วนะฮะแล้วก็สลากกินแบ่งก็ออกมาช่วงบ่ายนี้นะครับ ก็ให้ทุกท่านนะครับได้เริ่มต้นปีใหม่โดยการคิดดีพูดดีทำดีนะครับ คุณของเราเนี่ยสำคัญที่สุดนะฮะท่านกล่าวไว้ว่าคุณผีหรือจะดีกว่าคุณคนคุณของตนอะไรจะสู้ได้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วคุณของเรา เราสร้างความดีโดยตัวของเราเองเนี่ยดีที่สุด ผมจะตั้งหัวข้อว่าอย่างฮะ คนดีเพราะความดีนะฮะ เรียกว่าดังข้ามปีเลยนะครับอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม แล้วก็มีการสวดมนต์ข้ามปีด้วยนะฮะที่บริษัทหมอเสงสำนักงานใหญ่ที่รังสิตเนี่ย ก็ขออนุโมทนาบุญทุกๆท่านนะครับที่ทำความดีเรียกว่าใช้วันว่างๆให้เกิดประโยชน์ฮะ เราไม่ใช่ใช้วันว่างๆไม่ได้การทำสาระแกล้งคนอื่นคนนู้นคนนี้นะฮะแต่ว่าใช้วันว่างๆในการสร้าง ความสงบกายสงบวาจาสงบใจแก่เรานะฮะสร้างสาระแห่งชีวิตของเราทำชีวิตของเรานะฮะให้เป็นสุชีวิตชีวิตที่ดีงาม คือมีศีลธรรม สร้างชีวิตของเราให้เป็นอโมฆะชีวิตชีวิตที่ไม่เป่าไม่ปราศจากประโยชน์ คือชีวิตที่ ผ่านไปด้วยมีคุณค่า และก็สร้างชีวิตของเราให้เป็นเศรษฐชีวิตชีวิตที่ประเสริฐที่สุดคือชีวิตที่ดำเนินประโยชน์กิจด้วยปัญญาดังพระบาลีว่าปัญญาชีวีชีวิตมหุเศรษฐัง นักปราชญ์กล่าวชีวิตของคนดำเนินประโยชน์กิจด้วยปัญญาว่าเป็นชีวิตที่ประเสริฐที่สุดเพราะฉะนั้นแล้ว สำคัญของเราในชีวิตปีใหม่เนี่ยทำดีให้เป็นพรดีกว่าอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ฮะเราทำดีแล้วใจเราดีแล้วใจเรา นั่นแล้วเนี่ยอะไรทุกอย่างก็จะดีไปหมดฮะ เรียกว่าถ้าเราจะเสกของขลังเนี่ยเราเสกใจของเราก่อนเสกตัวของเราก่อนนะฮะ ผมใช้คาถาเสกตนให้เป็นคนดีนะท่านตื่นเช้ามานะ เอาน้ำล้างหน้ามาแล้วท่านก็เสกเลยฮะ ใจขลังก็ตั้งนะโมสามจบแล้วท่านก็บอกว่าข้าจะประพฤติข้าจะเว้นชั่ว ข้าจะประพฤติชอบข้าจะประกอบตนไว้ในทางที่สมควร อย่างนี้เลยฮะย้ำเตือนว่าเราจะเว้นชั่วและประพฤติชอบและประกอบตนไว้ในทางที่สมควรเนี่ยเสกทุกวันฮะ แล้วก็ย้ำเตือนตัวเองมีสติกับตัวเองว่าท่านจะเป็นคนดีครับ นี่เพราะในตัวของเรามันมีอาการดึงอาการดันทั้งอาการดึงอาการดันที่ดีก็มีอาการดึงอาการดันที่ไม่ดีก็ดีมันดึงดันอยู่ในตัวของเรานะฮะ แต่เราจะทำความดีอาการดึงที่ไม่ดีก็ดึงอย่าไปทำเลย จะทำทานก็เสียดายเงินโอ้จะไปรักษาศีลโอ้อย่าไปรักษาเลยละเมิดศีลดีกว่ามันมีดึงมีดันดีเราพยายามที่จะขับไล่ดึงดันที่ไม่ดีออกจากตัวเอาดึงทั้งดึงถ้าเราจะทำ อยากจะ ตามใจตัวเองครับไปทำความไม่ดีอาการดึงดีๆก็ดึงมาอย่าไปทำเลยมันเป็นผล ตอนนี้ยังจะมาให้ผลนะ แต่ถ้าให้ผลแล้วผลแห่งบาปกรรมมันเผ็ดร้อนมากนะฮะ นี่สายตาผมนี่ครับ <laughs> ผมผมลองใช้แสงเข้ามาเนี่ยมันมันในดวงตามันจะมีแสงสะท้อนแต่ไม่เป็นไรนะ อันนี้ผมมาลองดูนะครับเพราะการสร้างคอนเทนต์นะฮะข้ามปีเราก็สร้างกันมาแล้วนะฮะ คอนเทนต์ที่เราเห็นเห็นกันมานี่ก็มีอยู่แล้วนะวันว่างๆนะฮะเป็นกรณีศึกษาเลยฮะว่างๆไปแกล้งคนนู้นเอาว่างๆไปขี่รถลงอะไรต่างๆลงคลองลงอะไรนะถอยหลังลงคลองเนี่ยไอ้นี่เดินหน้าลงคลองมันก็เป็นคติของเราคนที่เดินมาให้เราเห็นทั้งคนดีคนไม่ดีเป็นครูของเราได้ทั้งสองครับ ถ้าเป็นคนดีเราก็ถือดำเนินตามเขาปฏิบัติในเขาดีเราเดินตามอันไหนไม่ดีเราก็ควรเว้นอันนี้ไม่ดีเป็นทางเสื่อมนะเรียกว่าเป็นครูของเราได้นะฮะแล้วก็เราก็ต้องถือคติอย่างนี้เลยนะว่าสองคนยนต์ตามช่องคนหนึ่งมองเห็นโคลนตมอีกคนหนึ่งตาแหลมคมเห็นดวงดาวอยู่พราวพรายที่ต่างกันเพราะอะไรคนคนเดียวกันที่เป็นครูเราเนี่ย มันมองในสองอย่างถ้าเรามองสูงเราก็เห็นดวงดาวถ้ามองต่ำก็เห็นโคลนตมฮะมันอยู่ที่การจะเลือกมองความดีหรือความชั่วมองความชั่วไม่ใช่ไปซ้ำเติมนะมองที่ว่าเออมาเตือนตนเองนะฮะเรียกว่าฮะ อย่ารักอย่าเข็ดแค้นปวงชนทำถูกทำผิดยนเยี่ยงไว้เป็นคติแนะนำตนลุสวัสดิ์ปวงแห่ทิ้งชั่วถือชอบใช้อย่างนี้ดีเสมอนี่ เราเอามาเตือนตัวเอามาพิจารณาตัวเรื่องราวที่เราเห็นมาเนี่ยฮะในปีเก่าอะไรที่ไม่ดีเนี่ยก็ต้องมีนะแม้ก็ก็บางทีนะดูข่าวนะโศกนาฏกรรมในวันปีใหม่นะ นอกจากอุบัติเหตุแล้วนะฮะก็ยังมีแต่ว่าเจ็ดวันอันตรายในช่วงในระหว่างนี้นะฮะท่านจะเดินทางก็ต้องระวังระมัดระวังบางท่านก็ยังเดินทางอยู่ยังไม่กลับเพราะว่าหยุดยาวในในช่วงปีใหม่แต่พอท่านเดินทางกลับมาแล้วก็ ทุกท่านนะทุกวินาทีความประมาทไม่ดีโดยประการทั้งปวงเอาความประมาทไปไว้ที่ทรัพย์ก็จนแล้วเอาความประมาทไว้ไว้ที่ร่างกายก็แก่แล้วเอาความประมาทไว้ไว้ที่ชีวิตก็จนก็ตายก็ตุยเร็วนะฮะนี่แหละฮะความประมาทไม่ดีครับท่านต้องระวังพระองค์ตรัสไว้เลยว่าอัปมาเทนะสัมปาเทถะท่านทั้งหลาย จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่านให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิดหรือว่าท่านทั้งหลาย จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดเนี่ยความไม่ประมาทนี่แหละคือการไม่อยู่ปัสสติเนี่ยครับ เมื่อไม่อยู่ปัสจัตสติท่านจะมีความเจริญความเจริญนะฮะ สติมาโตสถาพัฒทังความเจริญย่อมมีแก่ผู้มีสติทุกเมื่อนะ เรียกว่าสติมาสุขเมตติถ้าเรายังมีความสุขนะเรามีสติเรามีความสุขเต็มๆเลยฮะสติมาสุขเมตติผู้มีสติย่อมยังถึงความสุขนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสติสำคัญอยู่กับตัวเราเนี่ย ของที่สำคัญอยู่ใกล้ตัวเนี่ยสำคัญนักบางคนโอ้ย มันธรรมดามันไม่เหมือนกับอาหารอาหารที่สำคัญกันเลยข้าวน้ำบางคนโอ้ยน้ำธรรมดามันไม่มีค่า ไอ้ของที่ธรรมดาธรรมดาเนี่ยมีค่าเหมือนลมหายใจเราเนี่ยมีค่าไหมมันธรรมดาแต่มีค่าสติก็เหมือนกันสติปัญญานี่สำคัญอยู่กับตัวของเราเนี่ยนะมีค่าครับแต่คนเราเนี่ยนะฮะมองข้ามเปรียบเสมือนมีลมหายใจแต่มองข้ามลมหายใจของเราเนี่ย เพราะฉะนั้นสติสำคัญนะฮะสติโรกัสมิชาคโรสติเป็นธรรมเครื่องตื่นในโลกนะในปีใหม่นี้ไม่มีอะไรมากให้ท่านมีสติปัญญานะครับสติเหมือนดวงตาปัญญาเหมือนแสงสว่างถ้าพร้อมทั้งสองอย่างชีวิตว่างจะทุกภัยให้ท่านมีสตินะฮะ สติ เรียกว่าอะไรครับ มีปัญญาอยู่กับตัวกลัวอะไรชีวิตไม่ปลดปลงคงได้ดีมีสติอยู่กับตัวกลัวอะไรชีวิตไม่ปลดปลงก็คงได้ดีเหมือนกันครับเพราะฉะนั้น สตินะครับเป็นธรรมมีอุปการะมากสติความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวเนี่ย ท่านจะทำอะไรมีอุปการะแก่เรามากเหลือเกินเรื่องสติปัญญาถ้าเราขาดสติเราไปทำอะไรผิดพลาดบางทีเรามันแก้ไขไม่ได้แล้วแต่ก็ยังคิดได้ภายหลังก็ยังดีแต่ว่ามันพลาดไปเสียแล้วแต่ถ้าเรามีสติมันจะไม่พลาดเลยนะครับนี่ผมต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าธรรมทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์พระองค์ตรัสไว้เลยนะฮะว่า ในในวาระท้ายเรื่องภาษาชาวบ้านเรียกคำสั่งของพ่อแล้วไม่ตัดอะไรอีกเลยเรื่องเรื่องของปชินพุทโธวาทนะฮะคืออปมาเทนะสัมปาเทถะที่ผมยกไว้แต่ต้นนะฮะว่า ท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิดอรรถกถาจารย์ท่านอธิบายว่าความไม่ประมาทนั่นคือการสติยาวิปวาโส อ่ะคือการไม่อยู่ปราศจากสตินั่นเองคือ พระธรรมขันธ์ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ยฮะพระวินัยปิฎก หนึ่งหมื่นสองพัน พระสุตตันตปิฎก หนึ่งหมื่นสองพัน พระอภิธรรมปิฎก สี่หมื่นสองพัน รวมเป็นรวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เนี่ย ย่อให้เหลือหนึ่งคือความไม่ประมาทครับ ท่านเป็นเสมือนรอยเท้าทั้งหมดของสัตว์ในโลกนี้รวมลงอยู่ในรอยเท้าช้างฉันใดฮะทำทั้งหมดรวมลงอยู่ในความไม่ประมาทฉันนั้นนะฮะ นี่นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมให้พรที่ท่าน ผมไม่มีคุณความดีจะให้พรนะผมต้องอ้างคุณพระศรีรัตนตรัยที่ผมเคารพเชิดชูสูงสุดนะฮะสูงสุดกว่าอย่างอื่นสูงสุดกว่าเทวดามารพรหมด้วยฮะสูงสุดครับ อ้าง พระรัตนตรัยนะฮะ คุณพระพุทธ พุทธเจ้าตรัสรู้ นะฮะและคงทรงสั่งสอนธรรมพระธรรม อันพระพุทธเจ้าตรัสไว้ดีแล้วคือธรรมชาติสัจจะที่มีจริงทำให้คนพ้นทุกข์ได้จริง ธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมนะธรรมะจาริงสุขังเสติ ผู้ประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นย่อมอยู่เป็นสุขนะ ธรรมโมสุจโนสุขมาวหาติธรรมที่พอดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ครับ ธรรมจาริงอ่า อ่าธรรมโมหเวรกติธรรมจาริงธรรมเท่านั้นย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรมครับนี่ฮะ แล้วก็คุณแห่งพระสงฆ์คือพระสงฆ์นั้นท่านประพฤติปฏิบัติดีปฏิบัติตรงปฏิบัติชอบปฏิบัติสมควรปฏิบัติ ดีแล้วท่านก็เห็นเอาธรรมะมาสั่งสอนให้เรารู้ผิดชอบชั่วดีทุกวันนี้ต้องยกถวายความดีแก่พระสงฆ์นะครับพระสงฆ์ท่าน รู้ธรรมแล้วท่านก็สั่งสอนทำให้เหมาะแก่รักาลสมัย ให้เรากลัวนะทุกขตินะฮะตนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานเนี่ยให้เราเว้นจากนั้นให้เราเดินทางสวรรค์เดินทางสุคติเนี่ยท่านสอนเพราะฉะนั้นคุณพระพุทธธรรมพระสงฆ์ในสูงสุดสำหรับ ในความเห็นของผมนะคนอื่นเห็นยังไงก็แล้วแต่ท่านนะฮะผมก็อ้างความดีผมมีไม่มากผมอ้างนะฮะว่าขอเดชะพระพุทธราชกำจัดทุกข์เจริญสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐานขอเดชะพระธรรมราชกำจัดพานให้ไพศาลผุดผ่องพ้นผองภัย ขอเดชะพระสังฆราชกำจัดโรคให้สางโศกสุดจนจนเกินไขขอเดชะพระไตรรัตน์ดังฉัตรชัยขอทุกท่านจงเจริญวัยเจริญศรีทวีคูณ ประสิทธิพรสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญพันเสมอสมัยนิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัย ประสงค์สัพพกุศลใดก็จงสมประสงค์เทินประสิทธิพรสวัสดีเจริญศรีเจริญชนเจริญสุขเจริญผลเจริญพันเสมอสมัยนิราชทุกข์นิราชโศกนิราชโรคนิราชภัย ประสงค์สัพพกุศลใดก็จงสมประสงค์เทินนะครับก็ขอ ทุกท่านนะฮะ ตลอดปีใหม่และตลอดปีต่อไปตลอดปีนี้และตลอดปีต่อไปนะครับให้ทุกท่าน มีทุกข์ก็ให้มีทุกข์น้อยที่สุดฮะแล้วครับชีวิตมีทุกข์แน่นอนฮะขอให้ทุกข์น้อยที่สุดแล้วก็พบปัญหาถ้าพบปัญหาทุกทางมีทางแก้ปัญหาที่ดีที่สุดขอให้ท่านมีสติปัญญาปลอดโปร่งนะในการแก้ปัญหานะครับก็ขอให้คุณพระคุ้มครองบารมีปกป้องธรรมรักษาทุกท่านนะฮะ แล้วก็ผมจะทิ้งไว้เสมอทอนท้ายว่าสิ่งสุดสามารถใช้ยันตรองอย่าด่วนว่าร้อนผองผิดและบางอย่างชวิสัยของเราอย่างถึงหนาอย่าทึกว่าเท็จแท้ทุกข้อที่ชงนสวัสดีครับ